สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครปฐมนะคะ จะเป็น Pop It นะคะ จะมีเป็นลายกระต่ายนะคะ1ลายอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลายสตรอเบอรี่นะคะ อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็นแบบ spinner นะคะ แบบ 3 ช่องอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ Simple Dimple นะคะ แบบ 3 ช่องด้วยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบกล่องเขาวงกตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ อันนี้จะเป็น Simple Dimple แบบ 2 ช่องนะคะ Simple Dimple นะคะ ลายแมวนะ 2 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ Pop It นะ แล้วก็ Simple Dimple นะคะไดโนเสาร์ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบเยลลี่บอดี้นะคะ3ห่อนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบบอลนะคะเหนียวนะ 3 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเยลลี่นะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด 10 ลูกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลูกอมแหวนนะคะ กับบอลเหนียว 2 ลูกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็น Infinity Cube นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ Bean Cube นะคะ อันนี้เป็นสลามทำเองนะคะ 1 กระปุก บอลสายรุ้งนะคะ รูบิกงูนะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบ Squishy Cake ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดน่านนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Infinity Cube นะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นเยลลี่นะคะ 2 ชิ้น 2 แบบนะคะ Simple Dimple 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นช็อกโกลาวาค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ จะเป็นสกุชี่มังคุดนะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น Puzzle Ball นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบ Simple Dimple นะคะ 2 ช่องนะคะ ก็จะมีเป็น spinner นะคะ กับบอลเหนียว 2 ลูกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จะเป็นเยลลี่ลูกโลกนะคะ 8 ลูกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ จะมีเป็นแบบเยลลี่นะคะ แล้วก็จะเป็นบอลเหนียวนะ ต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ Pop It นะคะมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วตาข่ายค่ะ ต่อมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น Simple Dimple 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ ชานมไข่มุกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบช็อกโกแลตนะคะของอีริกกับแยมโลค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นแบบ Infinity Cube นะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชี่นะคะแอปเปิลโดนกัดค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะจะเป็นไก่ดีดนะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ จะมีเป็นขนมช็อกบอลลาวานะคะ Pop It นะลายคิโรโรนะคะ แล้วก็จะเป็นลายม้ายูนิคอร์นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็น Pop It นะคะ จะมีเป็นลายปลานะคะ ลายน้องหมานะคะ ลายม้ายูนิคอร์นแล้วก็จะเป็นแบบลายคิตตี้ด้วยค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนครปฐมนะคะ จะเป็น Pop It คีย์บอร์ดนะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็จะสั่งไปเป็นแบบเซตสุ่มนะคะ ของเล่นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็อย่างแรกด้านในนะคะ จะมีเป็นแมวบีบนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสับปะรดนะคะ อันนี้จะเป็น Infinity Cube นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกระรอกนะคะ ในต้นไม้ Simple Dimple แมวนะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นโมนิโมนินะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกล่องนะคะเขาวงกตนะ1บอลเหนียวนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็น Pop It นะคะ คีย์บอร์ดอีก1ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นกระรอกนะคะ ต้นไม้นะ1แล้วก็จะมีเป็นแบบบอลเหนียวนะคะ3ลูกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ จะเป็นลายกบนะ1ชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะเป็น Infinity Cube ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ด้านล่างจะมีเป็นขนมนะคะ แล้วก็นี้จะมีเป็นขนมไม้มาใหม่ด้วยนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นโคนมัดเมโล่นะคะ ก็สั่งไปทั้ง2รสเลยนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ กับรสช็อกโกแลตค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็น Simple Dimple นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบโมนิโมนินะคะ3ชิ้น อย่างต่อมานะจะเป็นบอลเหนียวนะคะ อีก5ลูกด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 24 คนมากๆเลยนะคะ